สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อัปเดตข่าวสารรอบค่ำกันสักหน่อยนะครับอาร์เซนอลตกลงเซ็นสัญญาคว้าวิกเตอร์โอซิลนาวัยรุ่นชาวไอริช อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิลนากองกลางในวัย 16 ปีจากแชมร็อกโรเวอร์ตามการรายงานของสื่อจาก The Irish Independent สโมสรในพรีเมียร์ลีกยังคงเดินหน้าคว้าเตะดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลจากทั่วทุกมุมโลก ทัพเดอะกันเนอร์เป็นที่รู้จักในการพัฒนาดาวรุ่งให้กลายเป็นผู้เล่นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อะคาเดมี่เยาวชนของพวกเขาได้สร้างชื่อที่น่าจดจำหลายคนซึ่งตอนนี้ก็มีบทบาทสำคัญในชุดใหญ่นะครับ หนึ่งในนั้นนั่นคือโบโยซาก้าที่ก้าวขึ้นมาจากระบบทีมเยาวชนของพวกเขาแล้วก็ปัจจุบันกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมชุดใหญ่ไปแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีนักเตะดาวรุ่งอีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอธาน เอนวาเนรี ไมริสเกลี่และขณะนี้ก็เป็นทางแม็กดาวแมนก็ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วเช่นกันนะครับขณะที่อาร์เซนอลก็ให้ความสนใจไปที่โอซิวูนาซึ่งก็เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากสุดคนหนึ่งของไอร์แลนด์ รายงานระบุบอกว่านักเตะคนนี้จะย้ายร่วมทีมปืนโตด้วยค่าตัว 1.73 ล้านปอนด์นะครับเชื่อกันว่าตัวเลขนี้เนี่ยเป็นการย้ายทีมที่เป็นสถิติใหม่ในลีกไอร์แลนด์ซึ่งแสดงเห็นนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสำคัญกับนักเตะดาวรุ่งคนนี้มากเพียงไหนข้อตกลงดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสรที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของพวกเขานะครับโดยการ ดึงผู้เล่นดาวรุ่งมากมายเข้ามาสู่ทีมตั้งแต่อายุน้อยแล้วก็พัฒนาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนคาดการณ์ว่าการย้ายทีมจะเสร็จสิ้นในช่วงเดือนมกราคมปี 2027 เมื่อเขาอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ โอเซวูน่าจะลงนามในสัญญา 4 ปีครึ่งเมื่อข้อตกลงเสร็จสมบูรณ์โครงสร้างของข้อตกลงแสดงเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยมองว่ากองกลางรายนี้เป็นการลงทุนในระยะยาวโอเซวูน่าเป็นผู้เล่นเท้าขวาที่มักเล่นตำแหน่งกองกลางฝั่งซ้าย ความเก่งรอบด้านของเขานั่นคือจุดแข็งประการหนึ่ง เนื่องจากความสามารถทางเทคนิคและความแข็งแกร่งทางกายภาพทำให้เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับบทบาทต่างๆในสนามได้เป็นอย่างดีนะครับ คุณสมบัติเหล่านี้นะครับก็ดึงดูดหลายสโมสรจากทั่วยุโรป หนึ่งในนั้นนั่นคืออาร์เซนอลที่พวกเขาติดตามความก้าวหน้าของนักเตะคนนี้ และก็พร้อมที่จะนำเข้ามาสู่ทีมอาร์เซนอลพัฒนาการของเขาเนี่ยได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากบรรดาสเกลของอาร์เซนอลซึ่งก็มองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพที่ดีคนหนึ่ง และอาร์เซนอลก็หวังว่าการที่ดึงผู้เล่นคนนี้เข้ามาบ่มเพาะจากนักเตะดาวรุ่ง ก็จะช่วยพัฒนาให้เขาก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคต เมื่อตกลงกันได้แล้วนะครับอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะรับผู้เล่นดาวรุ่ง คนที่เขาจับตามองอีกหนึ่งคนเข้ามาสู่ทีม โดยยังคงดำเนินกลยุทธ์ในการสร้างอนาคตด้วยการสรรหาดาวรุ่งที่มีฝีเท้าดีเข้าสู่อะคาเดมี่ของพวกเขาอย่างชาญฉลาดต่อไปนะครับ ข่าวต่อมานะครับปืนใหญ่เตรียมที่จะปาดหน้าไก่คว้าอินคาปิเอ สื่ออย่างดีแอตแลนติกรายงานบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังเดินหน้าเตรียมที่เซ็นสัญญากับทางอินคาปิเอปราการหลังตัวเก่งจากห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เซนเตอร์แบ็กชาวเอกวาดอร์ยังมีสัญญายาวถึงปี 2029 แต่เขานั้น แจ้งกับสโมสรไปแล้วว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับอยากที่จะรั้งดาวเตะในวัย 23 ปีให้อยู่กับสโมสรต่อไปจนกว่าจะมีสโมสรไหนยอมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาถึง 60 ล้านยูโรเอามาให้พวกเขาพิจารณา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โดยในตอนนี้นะครับอินคาปิเอเนี่ยอยากย้ายไปอยู่เอมิเรตสเตเดียมขณะที่สโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกก็อยากได้ตัวเขาเช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วอินคาปิเอจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้าย แต่เขานั้นก็ยังสามารถที่จะขยับเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้เหมือนกันนะครับ นักเตะคนนี้เล่นในตำแหน่งเดียวกับทางคิวิออแล้วก็มีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับ ถ้าปล่อยคิวิออออกไปแล้วคว้าคนนี้เข้ามา อายุอานามก็ใกล้เคียงกันนะครับ โดยอาร์เซนอลได้ list ชื่อของทางอินคาปิเอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยอินคาปิเอนะครับเขาย้ายมาจากสโมสรในอาร์เจนตินามาอยู่ในห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี 2021 และเขากลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงคนหนึ่งของ football ยุโรป โดยเขาลงเล่นไปถึง 166 เกม แล้วก็เล่นให้กับทีมชาติเอกวาดอร์ไปถึง 46 นัด โดยที่ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงานบอกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ก็สนใจ ที่จะเข้ามาทาบทามอินคาปิเอด้วยเหมือนกันนะครับ โดยจะเป็นการยื่นข้อเสนอยืมตัวก่อนพ่วงกับออปชั่นบังคับซื้อขาดเอาไว้ที่ 60 ล้านยูโร และตัวนี้ก็มีข่าวกับอาร์เซนอลนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอาร์เซนอลอาจจะปาดหน้าไก่ เหมือนเคสเดียวกับอาร์บิซีเอเซ่อีกแล้วนะครับ โอ้โหอาร์เซนอลนี่ต้องบอกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นของแสลงของท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆนะครับ เป็นคู่อริกันในการเจอกันในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยังจะมาเป็นคู่อริกันในช่วงซัมเมอร์นี้อีกนะครับโอ้โหอาร์เซนอลเองนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับถ้าอยากได้ซื้อเลย ซัมเมอร์นี้จัดเต็มจัดหนักจริงๆ แต่อย่าลืมขายผู้เล่นตัวเก่าออกไปบ้างนะครับเพื่อรักษาสมดุลทางการเงินกฎ Financial Fair Play เอาไว้ด้วย สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บ